วันนี้เราจะมาลาบงัวกันนะจ๊ะ ลาบใส่กระทะเลยจ้า เพราะเราจะเอาไปคั่วพร้อม เราบ่กินลาบดิบเนาะ เราก็สิเอามาผสมลงในกระทะเลย สิใส่หม้อก็ได้เด้อค่ะ หรือสิใส่อันใดก็ได้ อืม เอามา นี่ล่ะ เนื้อเฮา เนื้อเฮามัน เอ่อ เฮาซื้อเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้องัวที่ให้เพิ่นบดให้เนาะ ก็สิบ่ได้มีแต่เนื้ออย่างเดียว ก็สิมีเอ็นมีมันปนแหน่นะ อืม ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราสิซื้อมา มาเฮ็ด อั่น ส้ม บาดนี้เราก็เลยว่า อั่น อั่น ขอเลียดนำแหน่นะซั้นดอก อืม ตาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเลียดไปหาปลาว่าซั้นดอก เออ ขอเลียดแล้วแม่ค้าว่าเอาบีด้วยไหม เออ เอาเพี้ยไหมว่าซั้นว่า เราก็ว่าเออเอามาก็ได้จ้าซั้นดอก เอ๊ะ ได้เพี้ยได้บีมาได้เลียดมาแล้วลองก็ได้เบิ่งนะ ลองลาบเบิ่ง ลาบสุกก็ได้เดะล่ะซั้นดอก ก็เลยลองเอามา อืม นี่ล่ะ ลองสิลองลาบสู่กินเบิ่งบัดนี้ อ่า แต่ตาผู้เพิ่นกินลาบดิบก็สิลองให้เพิ่นซิมเบิ่งเนาะ เอา วิธีการขั้นตอนก็ใส่ตามที่เห็นเลยนะจ๊ะ เอาเนี่ยลงไป เอา เอาบีลงไป เอาเลียดลงไป คนๆๆใส่กันตรงเลง คันผู้ใดมักส้มก็ใส่บักนาว หรือผู้ใดมักขมก็ใส่บี อ้าว ว่าหั้นเราก็เหยาะบีลงไปแล้วล่ะ อืม เราก็ใส่เกียร์พอนัวๆจักหน่อย เอาดีดปิ้งลงไปเลย อืม แล้วก็ผงนัวลงไปจักหลายเติบก็ได้นะ มันจะแซ่บเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะ ลงไปจอกๆๆลงไป แล้วก็คนตรงเลงแบบนี้ ให้มันไวขึ้น รีขึ้น อ่า ไวๆไวๆ คนดีๆให้มันเข้ากัน อืม ผู้ลางคนเพิ่นก็สิใส่ถุงมือแล้วก็มาซาวเอาในหม้อเนาะ ตรงเลงตรงเลงคือในบ้านงานน่ะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บเดะคันจั่งซั้น อืม สำหรับเราเราก็คนเอาแบบนี้เลย ใส่หัวหอมแดงลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์ แล้วก็พริกผงที่เหลืออยู่นิดหน่อย เราก็จะใส่ลงไป เราก็จะใส่น้อยๆคือกัน เอาลงไปเลยจ้า ตามด้วยข้าวคั่ว อืม เคยไปซอยงานเพิ่นแล้วเพิ่นให้ลาบมานะ ลาบดิบมาเฮาหั้งเฮาบ่กินเนาะ เฮาบ่กินดิบ เฮาก็เอามาคั่ว เฮาก็เลยคิดว่าถ้าว่าปรุงเคียงแล้วเอาไปคั่วแล้วก็มากินสุก เอ้า มันแซ่บเดะล่ะซั้นดอก คันซั้นเราก็ปรุงให้แล้วทีเดียวไปเลย พอคนเสร็จเราก็ตามด้วยผักนะจ๊ะ ก็จะมีผัก อิหยังล่ะ มันชื่อหยังนี่ ใบกลมๆเนี่ย โอ้ สะระแหน่ <laughs> ผักสะระแหน่นะจ๊ะ เราปลูกเองมันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ฝนมันตกห้ามเลี้ย เออ เฮาก็เอาสะระแหน่มาเด็ดใส่บ่ต้องหั่นดอก แล้วก็สิมีผักชีจีน แล้วก็ใบหอมอันจะจอย เออ แล้วก็เอามาหั่นใส่ด้วยกัน แบบนี้ ก็จงไว้สักยอดหนึ่งนะจ๊ะ อืม นี่คนให้มันเข้ากันตรงเลงตรงเลงก็คนหลายๆเทียหลายๆรอบปรุงทีไรก็คนทุกเที่ยเราก็จะถือไปให้ตาคุณตาซิมนะจ๊ะอ่าคุณตานั่งอยู่นี่คุณตาขาซิมให้หน่อยค่ะมันแซ่บไหมคะเพราะว่าคุณตาซิมดิบได้อ้าวคุณตาชอบให้คุณตาซิมเบิงอ่ากับคุณกรรมการว่ายังไงบ้างคะ commentator มาสิคะ
จางหน่อยหนึ่ง
จางหน่อยนึงโอเคอ่าพอคุณตาได้ซิมคุณตาบอกว่าจางหน่อยหนึ่งเราก็มาตามด้วยน้ำปลานะจ๊ะเจาะจอกจอกลงไปเลยอืมแล้วเราก็คนคนอีกตรงเลงตรงเลงอีกสักครู่สักคราวอ่ามันน่าจะได้แล้วล่ะอืมเราก็จะไปหาบ่วงหาถ้วยหาซามเอาจานมาก็ได้นะคะจานที่ใส่ก็จะเป็นจานนี้จ้ะจานสังกะสีอืมเอาโอเคใส่จานแบบไหนก็ได้จ้ะหรือจะใส่ใบตองกินก็ได้จ้ะใส่กระโปะมะพร้าวก็ได้นะจ๊ะอ่าเรียบร้อยอ่าโปะด้วยผักซีโรยหน้าอืมแล้วเหลือในกระทะเราก็จะเอามาคั่วให้มันสุกๆอ่าคั่วไปใจเย็นๆนะจ๊ะถ้าคั่วแห้งหลายก็เติมน้ำนะจ๊ะเราคั่วเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ถ้วยจ้าแต่เราฟ้าวมาคนข้าวเราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเฮาใส่ข้าวบัดเท่านี้เฮาก็มาคนคนข้าวสิเอาข้าวใส่กล่องก็ถือไปมือหนึ่งเฮ็ดมือเดียวบาดนี้ข้าวสิเหี่ยถิ่มสิได้สวบบ่น้ออืมเอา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 ลุ้นลุ้นโอ้โหโยนบึบดากกองข้าวทะลุอ่าโอเคเรียบร้อยนี่สีสันหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วคุณตาก็จะพร้อมสวบนั่งมองเบิ่งก่อนนะอ่าคุยเบิ่งจักคำอู้แซ่บ